เมื่อวานคุยกับ FC คนหนึ่งดีมากชื่ออะไรชื่อจอยมั้ง ไม่รู้นางอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเป็นคนที่ตามฟังมาแล้วก็เข้าใจโคตรเข้าใจสิ่งที่หมอสื่อสารเลย ดูจาก พื้นดวงแล้วนะเป็นคนที่คือพอเห็นปุ๊บเลยรู้แล้วแหละว่า จะเป็นคน ว่าประมาณไหนเนาะ แต่พอได้คุยยิ่งมั่นใจเลย คือเขาเข้าใจ อันดับแรกถูกหวยบ่อยมาก ไม่เยอะนะไม่ได้เยอะ ถึงแม้ไม่ได้เยอะ ก็เอาตังค์อ่ะชอบเอาตังค์ไปแจกเขา ไปให้คนแก่ไปแจกเด็กแจกหมดเลยเต็งไม่ได้ใช้หรอก แล้วมีความสุข ที่ว่าไปแจกคนแก่แล้วก็ไปให้คนแก่แล้วคนแก่อวยพรตอนคนแก่จะอวยพรเนาะ ใครเคยก็จะรู้ feel นั้นจะชอบมากมีความสุขยิ้มนั่นแหละคือความสุขของเขา จะบอกว่านั่นแหละครับคือโชคลาภ feel แบบนั้นอารมณ์แบบนั้นนั่นแหละครับมันคือร่องเดียวกับความโชคดี ถามว่าคุณต้องให้ใครอวยพรให้หรือว่าคุณสามารถที่จะ สร้างมันเองได้หรือความรู้สึกของความโชคดีในตัวเอง นี่เราบอกพวงทิพย์เนี่ยบอกว่าให้อวยพรให้หน่อยอ่ะมันไม่ได้มาจากฉัน ความโชคดีของเธอมันมาจากตัวเธอในความเป็นตัวเธอมาแล้วตั้งเท่าไหร่ เขาตั้งเท่าไหร่ไม่ได้หมายความว่าเธออยากถูกหวยพรุ่งนี้แล้วเธอทำบุญวันนี้จะได้ซะที่ไหนแล้วถูกไหมล่ะ ถูกไหม ถ้ายังขออยู่ก็ไม่ได้ หรืออาจจะได้แต่ก็มันจะได้ตลอดไปไม่ถ้าขออยู่นอกตัว ในตัวก็ไม่ต้องขอเพราะมันมีแล้ว คนมีตังอยู่แล้วต้องขอใครอะถามหน่อยถูกไหม ตังโคตรเหมือนอย่างนั้นเลยตังเรามีอยู่แล้วอ่ะเราจะขอใครเขาทำไมล่ะถูกไหมเราก็ใช้สิเห็นไหม เนี่ยบอกว่าความโชคดีหรือความอะไรก็ตามที่บอกว่าความสุขความอะไรก็ตามมันอยู่ในตัวเราแล้วมันรู้สึกได้ไหมล่ะแค่รู้สึกถึงมัน เหมือนเมื่อวานที่ยกตัวอย่าง FC ที่มาดูกับหมอคุยกับหมอ เขารู้สึกแบบเนี้ยว่า ก็หวยก็ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อยากจะปลดหนี้ไม่ได้อยากจะปั้งจะเฮง แค่รู้สึกว่าถ้ามันถูกมา เขาก็จะได้ตังค์เนี้ยไปทำสิ่งที่เขาอยากทำไปแจกชาวบ้านชาวช่องเขาแหละไปใช้ตามที่เขารู้สึกเขามีความสุขถ้ามันได้มานะเขาคิดแค่เนี้ย แล้วเขาก็อยู่ในอารมณ์นั้นน่ะอารมณ์เหมือนแบบ กูถูกไปแล้วอ่ะทุกวันทุกวันน่ะ นึกออกไหม นี่แหละคือมันคือความรู้สึกของถึงความเป็นตัวเราในตัวเลยอ่ะในตัวแล้วมันออกมาเป็นความสุขภาษาพระคือปิติอะแหละ ปิติเกิดจากอะไรเกิดจาก ความดีของเราครับ เขาแค่นึกย้อนว่าเนี่ย เขาชอบ feel ของการเอาเงินไปทำบุญเอาเงินไปแจกคนแก่แจกเด็ก เขาชอบ feel เนี้ย ใช่ไหมนี่คือการระลึก บุญ ใช้ภาษาเขาบุญก็ได้แต่ฉันบอกมันคือ การนึกถึงความรู้สึกหรือ feeling นั้นนะว่าเฮ้ยมันมีความสุขว่ะตอนเอาเงินไปให้คนอื่นอะไรเงี้ย นี่คือเข้ากระแสแล้วครับเข้าช่องแล้วเอาปลั๊กเสียบเอาตัวไปแช่แล้ว เห็นไหม เรียกว่า on switch ความโชคดีในตัวเองโอ้โหนี่ภาษานี่คีแพงนะเนี่ยภาษาอะไรจักรวาลเรียกคีแพง coaching coacher นะ แต่ฉันไม่ใช่โค้ชนะ on switch ครับ on switch คืออะไรเหมือนเปิดปลั๊กกดปุ่มอ่ะ กดปุ่มตัวเองครับ on switch ความโชคดีในตัวคุณ เห็นไหม on switch ความโชคดีในตัวคุณแล้วแช่มันอยู่กับมันครับ เนี่ยคือเคล็ดลับของเขาแล้วเขาก็บอกว่า เขาเข้าใจคำว่า เขาชอบคำที่หมอพูดว่าเราจะโชคดีเท่าความเป็นตัวเองเขาเข้าใจเลยฟังปุ๊บเขาเข้าใจเลยอันเนี้ยเก็ตเลยถูกโคตรบ่อย ฉันเห็นแล้วฉันก็บอกว่าถ้างั้นไม่เป็นห่วงแล้ว ปลายปีนี้ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วกัน ถ้าคนที่อยู่ใน feel นี้ได้แบบนี้ไม่ต้องไปเอาหรอก2ตัว3ตัว ปลายปีนี้ฉันบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เพราะจังหวะมันจะตกประมาณช่วงเนี่ยปลายปีต้นปีพอดีของตรงนี้นะ รางวัลใหญ่ครับ ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ คือดวงอะส่วนหนึ่ง ดวงมันหมายถึงอะไรมันบอกได้แค่ว่าคร่าวๆว่าเอ๊ะคนคนนี้จะเป็นแบบนี้ได้ไหมนะเป็นความสงสัยของครูบาอาจารย์ที่เขาสอนมาเนี่ย ตั้งข้อสงสัยอะไรจะเป็นได้ไหมแต่ไม่ล็อก แต่ถ้าใครมาบอกคุณว่าคุณจะรวยจะเฮงจะปังแน่นอนเนี่ยฉันบอกว่าเนี่ย ไปละเรียกล็อก เพราะมนุษย์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกครับมันไม่ได้ล็อก โดน อะไรอะระบุมาแบบนั้นตายตัวถ้าตายตัวหมายความว่าเราจะไม่มีการที่จะพัฒนาการขึ้นไปให้มันดีขึ้น ถูกไหม คุณโดนฟ้าสาปมาแล้วว่าคุณจะต้อง ดวงซวยตลอดชีวิตอย่างนี้เหรอ ไม่มีโชคมีลาภตลอดชีวิตหรือว่าโชคลาภต้องไปร้องขอจากที่อื่นอย่างนี้เหรอคุณยอมไหมล่ะในเมื่อจริงๆแล้วถ้าคุณรู้ตัวศักยภาพคุณคุณเหมือนพระเจ้าคนหนึ่งไม่เหมือนพระเจ้าแหละพระเจ้าอยู่ในตัวคุณน่ะ ที่มีศักยภาพมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะสร้างอะไรก็ได้ มี feel ประมาณนี้นะครับ feel ประมาณนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเราเป็นพระเจ้านะแต่จริงๆมันก็ใช่แหละ หมายความว่า ใครก็ตามที่เขามาบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้อย่าไปเชื่อครับ ตราบใดที่ขออยู่แสดงว่าเรายังขาดสิ่งนั้นอยู่ ถูกไหม ฉันพูดถูกไหมการ พรุ่งนี้ขอให้หมดหนี้ถ้าเรายังขออยู่แสดงว่าเราขาดแคลนสิ่งนั้นเราเป็นคนทุกข์ยากเราเป็นคนจน แต่ฉันบอกว่าแล้วถ้าการถามว่าเอาแล้วทำไงหมอเราก็บอกว่าเรารู้สึกว่าเรา มันจะมีทุก anyway ในการที่ทำให้เราไปสู่การปลดหนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นหวยไม่ว่าจะเป็นอยู่ก็ได้เงินมามีงานเข้ามามีคนเข้ามาอุปถัมภ์เธอจะเอาไหมล่ะแบบเนี้ย หรือเธอจะเลือกแค่ พรุ่งนี้แล้วสิ้นสุดพอพรุ่งนี้ไม่ได้เธอก็จะแฟบเหมือนเดิมนี่เห็นไหมเนี่ยพอมีรหัสเข้ามาคนพิมพ์มันฉันมาเต็มเลยนะ เห็นไหม มันก็จะสุดท้ายก็จะค่อยฟูขึ้นมาใหม่มีความหวังใหม่แล้วเอาความหวังไปให้เขา ตัดสิน พอไม่ได้ก็แฟบเหมือนเดิมจะเอาแบบนี้ไหม หรือเธอจะเลือกที่ว่า เธอบอกกับตัวเองนะว่าฉันมีศักยภาพในการที่จะ ปลดหนี้ปลดสินหรือไม่ต้องพูดถึงเรื่องหนี้หรอก พูดถึงเรื่องหนี้มันจะโฟกัสหนี้แล้วบอกว่าโฟกัสสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิต ฉันใช้ภาษานี้ว่าเป็นความคล่องตัวในทุกด้าน เปลี่ยนภาษา แล้วมันจะเปลี่ยนความรู้สึกพอเปลี่ยนความรู้สึกมันจะเปลี่ยนความ นึกคิดของเราพอนึกคิดเราเปลี่ยนการกระทำเราจะเปลี่ยนครับ ถูกไหม หวยมันจะถูกถ้าถูกเมื่อไหร่ก็เวลคัมถูกไหมเราจะเอาเงินที่ถูกไปทำอย่างอื่นไปทำจะปลดหนี้ก็ได้ เราจะไปทำอะไรที่เธออยากทำ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถูกไง เห็นไหมแยกให้ออกว่าความอยากถูกหวยเพื่อเอาเงินไปทำนู่นทำนี่นั่นเป็นเหตุผลของเธอ แล้วมันจะได้ไหมล่ะ ให้มันได้มาก่อนค่อยเอาไปทำนี่ เข้าใจไหมถ้าใครเข้าใจที่หมอ พูดพิมพ์เข้าใจมาครับ